สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เลขห้าตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เลขห้าตัวนะคะมาครบสองตัวล่างนะคะ สถิตินะคะสิบเก้างวดนะคะเรามาดูนะคะ เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะสี่สองนะคะ เด่นเจ็ดแปดสองสามสี่นะคะออกสี่สองนะคะเข้ามาครบนะคะสองตัวล่างนะคะเด่นหกเจ็ดหนึ่งสองสาม ออกสามหนึ่งนะคะเข้ามาครบนะคะสองตัวล่างนะคะ เด่นสองสามเจ็ดแปดเก้านะคะออกแปดเก้านะคะเข้ามาครบนะคะสองตัวล่างนะคะเด่นหนึ่งสองหกเจ็ดแปดออกสองหนึ่งนะคะเข้ามาครบนะคะสองตัวล่างนะคะเด่นเก้าศูนย์สี่ห้าหกออกสี่หกนะคะเข้ามาครบนะคะสองตัวล่างนะเด่นสองสามเจ็ดแปดเก้าออกสองแปดนะคะเข้ามาครบนะสองตัวล่างนะเด่นสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งออกเก้าสี่เข้ามาครบนะสองตัวล่างนะเด่นหกเจ็ดหนึ่งสองสามออกสามเจ็ดเข้ามาครบนะสองตัวล่างนะเด่นแปดเก้าสามสี่ห้า ออกห้าเก้านะคะเข้ามาครบนะสองตัวล่างนะคะเด่นห้าหกศูนย์หนึ่งสองออกเบิ้ลศูนย์ศูนย์นะคะเข้ามาครบสองตัวล่างนะเด่นสองสามเจ็ดแปดเก้าออกสามสองนะคะเข้ามาครบสองตัวล่างนะเด่นสองสามเจ็ดแปดเก้าออกสามแปดเข้ามาครบนะสองตัวล่างนะเด่นห้าหกศูนย์หนึ่งสองออกหกหนึ่งเข้ามาครบนะสองตัวล่างนะเด่นหกเจ็ดหนึ่งสองสามออกสองหนึ่งนะคะเข้ามาครบนะสองตัวล่างนะเด่นศูนย์หนึ่งห้าหกเจ็ดออกห้าหนึ่งเข้ามาครบนะสองตัวล่างนะเด่นสองสามเจ็ดแปดเก้าออกสองสามเข้ามาครบสองตัวล่างนะเด่นห้าหกศูนย์หนึ่งสองออกห้าหนึ่งเข้ามาครบนะสองตัวล่างนะ เด่นห้าหกศูนย์หนึ่งสองออกห้าศูนย์เข้ามาครบนะสองตัวล่างนะ เด่นสี่ห้าเก้าศูนย์หนึ่งออกห้าสี่นะคะเข้ามาครบนะสองตัวล่างนะจะเห็นได้ว่านะคะ สี่งวดติดนะคะที่มานะคะ ด้านหน้าสุดเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะของงวดนี้นะสิบเก้างวดเนี่ยก็ถือว่าระยะยาวนะคะ สูตรเราจะใช้หลักแสนสามครั้งสิบบนสามครั้งหน่วยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสามครั้งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งและบวกค่าครั้งที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกแปดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ เราจะได้นะเลขห้าตัวมาครบสองตัวล่างนะในงวดนี้นะคะสามสี่แปดเก้าศูนย์ สามสี่แปดเก้าศูนย์นะคะลุ้นนะคะ มาครบสองตัวล่างนะคะในงวดประจำวันที่สิบหก มีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปจับคู่ชุดนะคะด้านหน้านะคะตัวที่แอดบอกว่านะคะด้านหน้านะคะเดินอยู่นะคะในงวดนี้นะคะสามนะคะเป็นตัวเลขนะ ที่แอดชอบด้วยนะคะในงวดนี้นะคะสาม เรามาดูนะคะ แล้วก็แถวนี้นะคะ แถวหลังเนี่ย ที่ ยังไม่มาเดินมานะคะก็คือตั้งแต่งวดที่ออกศูนย์ศูนย์ค่ะยังไม่มานะก็คือศูนย์นะคะแต่ว่าศูนย์ในงวดนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่แอดชอบส่วนตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาจับคู่ชุดนะคะ จับคู่ชุดนะคะจะได้ที่คู่ชุดแปดสาม สามเก้า สี่สาม ศูนย์สาม สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ แปดเก้า แปดศูนย์ ศูนย์เก้านะคะทั้งหมดนะคะสิบคู่ชุดแปรกลับนะคะยังไม่รวมเบิ้ลนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าเบิ้ลมาก็สามสาม สี่สี่ แปดแปด เก้าเก้า ศูนย์ศูนย์นะคะถ้ารวมเบิ้ลเนี่ยสิบห้าคู่ชุดแปรกลับนะคะในงวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเพื่อนๆนะคะชอบสองตัวล่างตัวไหนนะคะเลือกวิเคราะห์นะคะพิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะรวบรวมข้อมูลไปก่อนก็ได้นะคะค่อยเลือกนะคะตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ